กินอาหารฮ้อน ใจ๊ช้อนส่วนตัว ล้างมือด้วยสบู่และเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม และสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ จะทำให้ท่านห่างไกลโรคโควิด สิบเก้า ได้ ตั้งกำลังให้เกียรติติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการมก.พบประชาชน ช่วงสุขภาพ หูตันโควิด สิบเก้า เจ้า ขอเชิญท่านรับฟังรายการ มก.พบประชาชนช่วง สุขภาพ หูตันโควิด สิบเก้า พบกับข่าวสารความรู้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ ออนไลน์ทั่วโลก หูก่อน หูตัน ป้องกันได้เจ้า สามสิบสอง มกราคมของกู้ปี เป็นวันครบรอบการก่อตั้งสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ จัดขึ้นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเช้า แปดนาฬิกาสามสิบนาที ขอเชิญครอบครัวมก.ผู้มีจิตศรัทธา ร่วมทำบุญครบรอบ ห้าสิบเจ็ด ปี สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ สมทบทุนตามโครงการ ครัวปั่นสุข ปิ่นโตอิ่มสุข วัดศรีดอนชัยป่าตึงงาม วัดแม่แก้ดน้อย ร่วมแบ่งปันอาหารของกินลำลำ ให้ผู้สูงอายุติดเตียง ผู้พิการในพื้นที่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ถวายเพลพระสงฆ์สามเณร อุทิศส่วนกุศลแก่ผู้ล่วงลับ และเพื่อความเป็นสิริมงคล ภาคบ่าย สิบสามนาฬิกาแผ่ว สิบห้านาฬิกา การเสวนาออนไลน์ หัวข้อ สุขภาพกาย สุขภาพจิตดี มีชัย สู้ภัยโควิด สิบเก้า พบวิทยากรจาก ศูนย์นวัตกรรมสมุนไพร คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่หนึ่งเชียงใหม่ ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ ห้องยาส่วนปรุง ให้ฟังทางสถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ ภาคเหนือตอนบน หรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียง ที่ ดับเบิลยู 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 ดอ kurplus หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ร่วมทำบุญ ห้าสิบเจ็ด ปี สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่กับครัวปันสุขปิ่นโตอิ่มสุขโดยโอนผ่านธนาคารกรุงไทยสาขาแม่โจ้ชื่อบัญชีศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันติดวัดมิแกดน้อยเลขที่บัญชี สาม เจ็ด ห้า ศูนย์ หนึ่ง แปด สอง สอง ห้า หกแจ้งสลิปการโอนเงินตัง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ เก้า แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สอง หก ต่างวัดออกอนุโมทนาบัตรลดหย่อนภาษีได้ ยิ่งฮื้อยิ่งได้ โดยพระครูวิสารจริยคุณเจ้าอาวาสวัดศรีดอนชัยป่าตึงงามวัดมิแกดน้อยสอบถามได้ที่สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ตำบลป่าไผ่อำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง สอง แปด สถานีวิทยุมก.สถานีวิทยุเพื่อศาสตร์แห่งแผ่นดินถ่ายทอดองค์ความรู้เกษตรภาษาวัฒนธรรมและบริการสาธารณะ
ชีวีนนทรีเปรียบไม้แทนตน กิ่งคือแขนงวิชา ศึกษามา
สวัสดีเจ้าท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคู่ตันปิ๊กมาพบกับรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า นะเจ้ากับทีมงานสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็รับฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์หับหน้าที่ดำเนินรายการนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาฝากกันฟังกันหูก่อนหูตันป้องกันได้โดยเฉพาะโรคโควิด สิบเก้า ที่ระบาดระลอกใหม่ในช่วงนี้เจ้า ข้าเจ้าเสงเทียนเนียมทรัพย์หับในที่ดำเนินรายการนะเจ้าวันนี้ก็คงจะมาพร้อมกับทีมงานจากศูนย์อนามัยที่หนึ่งเจียงใหม่กรมอนามัยนำเอาเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพมาเล่าสู่กันฟังนะเจ้าดูแลการผลิตรายการโดยคุณหมอนงนุชภัทรอนันตนพผู้อำนวยการศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยนะเจ้าวันนี้เรามารู้จักกันฮื้อบริการวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กันนะเจ้าว่าที่ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัย คลินิกฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เปิ้นมีอยู่นะเจ้า มีรายละเอียดจะได้พ่องนะเจ้า เราไปพบกับวิทยากรกันดีกว่า วันนี้ได้รับเกียรติจากเภสัชกรชำนาญการพิเศษนะเจ้า คุณเภสัชกรมนตรีวังพฤกษ์นะเจ้า อยู่ในสายกับเฮาละ จากทีมงานศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ กรมอนามัย คลินิกฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันนั่นเองเจ้า สวัสดีเจ้า คุณมนตรีเจ้า
ครับ สวัสดีครับพี่แสงเทียนครับ ผมมนตรีวังพุทธครับผม
เจ้า ก็คงมาป้ากันนะเจ้าวันนี้มารู้จักในเรื่องของการให้วัคซีน ให้บริการวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กันสักหน่อยเนาะ หลายท่านก็บอกว่า เอ๊ะ ที่โรงยาส่งเสริมสุขภาพ โรงยาแม่เรเด็กเดิม ที่ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่ กรมอนามัยเนี่ย มีการให้บริการ มีคลินิกฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า กันตัวเนาะ มีรายละเอียดจะได้ ขอความรู้หน่อยนะเจ้า ตั้งอยู่ที่ไหนอย่างใดก็การให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
ผม
สิบเก้า กันจะได้พ่อง ที่โรงยาส่งเสริมสุขภาพ ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่อ่ะเจ้า
ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกคนนะครับจะเป็นนายน้องพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับ ผมมนตรีวังพุทธครับ อยู่ที่แม่เด็กเชียงใหม่เดิมนะครับ ปัจจุบันก็เปลี่ยนชื่อโรงยาเป็นโรงยาส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ถ้ารู้จักกันดีก็อยู่แถวแจ้งการครับ ถ้าใครอยู่ถ้าคุ้นเคยกับเชียงใหม่ก็จะรู้จัก โฮงหมูสมัยแต่ก่อนนะครับจะอยู่แถวแถวใกล้ๆโฮงหมูนะครับ แต่ในปัจจุบันได้แปลกจะอยู่ถนนช้างคานนะครับ หรือว่าช้างการบ้านเฮาเนี่ยนะครับ อ่าที่ที่คลินิกของของโรงยาผมเนี่ยนะครับ เปิดให้บริการวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยนะครับ เริ่มพร้อมๆกับในจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าเอาจำกันง่ายๆครับเขาเริ่มกันตั้งแต่ปีใหม่เมืองเมื่อปีที่แล้วครับผม ปีใหม่เมืองปีที่แล้วนี่ก็เริ่มฉีดกันครับ แล้วก็มาถึงรอบของหมอพร้อมประมาณสักเดือนมิถุนายนนะครับเขาก็เริ่มฉีดกันมาตลอด ผมเขาให้บริการ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ครับ แปดโมงถึงบ่ายสามครึ่งนะครับที่อย่างถึงบ่ายสามครึ่งยังมาถึงสี่โมงนะครับ ก็เพื่อจะ observe อากาศหรือว่าเฝ้าพออากาศหลังฉีดวัคซีนอย่างสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนที่เราจะปิดบ้านกันไป ผมเขาฉีดกันได้วันละวันสองครับผม ถ้าหมู่เฮา เจ้าพี่นายน้องหรือว่าพ่ออุ้ยแม่อุ้ยนะครับ ยังไม่ได้ฉีดนะครับมาฉีดได้ครับวันละพันสองร้อยคนต่อชั่วโมงหนึ่งก็ฉีดได้ร้อยห้าสิบคนครับผม ก็ถ้าใครยังไม่ได้ฉีดนะครับขอเชิญนะครับ ทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามนะครับบางคนไปเข็มสี่ก็มีนะครับผม ก็สามารถมาได้เลยครับ ตอนนี้นะครับหมู่เฮาชาวเชียงใหม่เนี่ยฉีดกันไปแล้ว ล้านห้านะครับล้านห้าหนึ่งล้านห้าแสนคนนะครับผมสำหรับคนที่อายุสิบสองปีขึ้นไปที่ยังไม่ได้ฉีดก็เหลือที่ละอ่อนน้อยครับ นะครับผม
เจ้า
แต่
เอ่อ
ครับรายละเอียดของคลินิกคร่าวๆก็จะประมาณนี้ครับพี่แสงเดือนครับ
บริการ <laughs> เจ้าก็เป็นการให้บริการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า เป็นการให้วัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า กันนั่นเองนะเจ้าที่ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยก็มีคลินิกฉีดวัคซีนป้องกันโควิด
ครับผม
สิบเก้า เนาะวันนี้อาจจะต้องมาเล่าให้ท่านผู้ฟังครอบครัวมก.พ่ออุ้ยแม่มอนฟังสักหน่อยว่าบางท่านก็บ่เคยรับวัคซีนมาเลยเนี่ยเจ้าโควิด สิบเก้า เนาะป้องกันโควิด สิบเก้า เปิ้นก็ยังบ่แน่ใจว่า
ครับผม
อืมจะฉีดดีบ่ฉีดดีอีเนาะบางท่านเปิ้นก็ยังบ่ค่อยอันอันมั่นใจอีเนาะก็ยังกล้าๆกลัวๆก็เลยยังบ่ได้ฉีดเตื้ออีเนาะแต่ตอนเนี้ยอันเปิ้นให้มาฉีดละเปิ้นจะต้องเนี่ยเออเปิ้นจะต้องอ่าเนี่ยจะได้เนาะสำหรับผู้ที่บ่เคยรับวัคซีนมาก่อนนะเจ้าคุณมนตรีวังพฤกษ์เจ้า
ครับ ได้ครับพี่แสงเงินครับสำหรับครอบครัวมก ทุกคนนะครับ ขอขอเชิญเชิญชวนทุกคนมานะครับมาช่วยกันสร้างกันเชียงใหม่มันจะมี ที่จะใช้คำว่าเอามาช่วยกันสร้างกำแพงเวียงเชียงใหม่ป้องกันโควิดให้แน่นหนานะครับเรามีคนอยู่ประมาณล้านกว่าคนนะครับช่วยกันมาฉีดเพื่อเป็นอิฐเป็นคนละก้อนคนละก้อนนะครับเพื่อจะป้องกันไม่ให้โควิดเข้ามาในเชียงใหม่ของเราได้นะครับ ก็ อยากจะเชิญชวนพวกเราครับผมตอนนี้เนี่ยวัคซีนค่อนข้างจะเปลี่ยนไปนักครับ แต่ก่อนเนี่ยนะครับ ก็อุ้ยแม่หม่อนหรือว่า ผู้ฟังทุกคนอาจจะ อ่านว่าเป็นซิโนแวคนะครับเป็นแอสตราอย่างที่เขาว่ากันนะครับแอสตราเซเนกานะครับหรือว่าซิโนแวค แต่ปัจจุบันนี้วัคซีนมีมากขึ้นกว่าเก่าแล้วครับแล้วก็ประสิทธิภาพค่อนข้างจะสูง ป้องกันเชื้อโรคได้ดีแล้วก็ความปลอดภัยก็จะสูงขึ้นนะครับ ปัจจุบันที่ที่ศูนย์ของแม่และเด็กหรือว่าศูนย์อนามัยนะครับ มันมีเข็มหนึ่ง เพียงพอต้อนรับของคนเชียงใหม่และคนใกล้เคียงถึงแม้ไม่ได้ย้ายไปอยู่มาเชียงใหม่แต่ขอไม่ได้มาซื้อของมาแอลหาญาติพี่น้อง ก็สามารถมาฉีดได้นะครับ เข็มที่เราฉีดปัจจุบันนะครับถ้าใคร รู้จักแล้วก็ติดตามข่าวดีๆคนมักจะอู้ว่าวัคซีนไฟเซอร์ไฟเซอร์นะครับ ตอนนี้เรามีไฟเซอร์เข็มที่หนึ่งครับ สามารถฉีดได้ทุกคนอายุตั้งแต่สิบสองขึ้นไปครับที่ยังไม่เคยได้ฉีดเลยนะครับ ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ได้เลยครับประสิทธิภาพค่อนข้างสูงผลข้างเคียงก็น้อย แล้วก็เข็มสองก็เป็นไฟเซอร์เหมือนกัน เราต้องไขว้นะครับจะเป็นเข็มเหมือนกันและถ้าใครกลัวไขว้เขาไม่บอกไขว้แล้วครับเป็นวัคซีนค่อนข้างจะเป็นสูตรมาตรฐาน แอนเข็มที่เลือกนะครับบางคนก็อุ้ยแม่หมอนที่เคยได้เข้าข่าวว่าเออแอสตราเซเนกาเหมาะกับคนเฒ่านี่นะนะครับถ้าอยากได้แอสตราเซเนกาเป็นเข็มหนึ่งก็ยังได้อยู่ครับ
อืม
ก็จะเป็นสูตรที่สองก็คือแอสตราเซเนกาเข็มที่หนึ่ง แล้วก็เป็นแอสตราเซเนกาเข็มที่สองนะครับ
เจ้า
แต่ทีนี้ถ้าเป็นก็ได้แบบสูตรพิเศษนะครับ ป้องกันสูตรได้ดีแห่งน้อยนะครับ แล้วก็จะเวยกว่าแอสตราสองเข็มบางคนก็ขอฉีดแอสตราเข็มหนึ่งก้อนและแห่งหนึ่งเดือนต้นก็ขอฉีดเป็นไฟเซอร์นะครับซึ่งก็มีหลายประเทศในยุโรปและอเมริกาเขาใช้สูตรนี้ครับ
เจ้า
ถ้าในที่ศูนย์อนามัยก็จะเป็นสูตรลักๆตัวอี้ครับพี่แสงเทียนครับและขอคุณผู้ฟังทุกคนครับผม
เจ้ามาเดียวเป็น
นี่อย่างน้อยครับพี่แสงเทียนผมน้อยถ้าใครก็ได้ที่โนแวคก็ยังพอมีนะครับ
เจ้า
ครับผม
อ๋อก็ยังได้อยู่เอนะเจ้าเนาะ
ยังได้อยู่ครับที่โนแวคก็ยังพอมีบ่มีผู้บริการอยู่ครับ
เจ้า เจ้าอันนี้ก็สำหรับผู้ที่ยังบ่เคยรับวัคซีนโควิดมาก่อนนะเจ้าอันนี้ก็
ใช่ครับผม ตอนตอนนี้ต้องอายุสิบสองขึ้นไปนะครับผม
เจ้าจนถึงผู้สูงอายุก็ไปได้เนาะเจ้าเนาะ
ใช่ครับผู้สูงอายุขอเชิญชวนก่อนกลุ่มแรกเลยครับผู้สูงอายุครับออกมากันป้าอุ้ยแม่อุ้ยบางทีอาจจะบอกว่าป้าอุ้ยแม่อุ้ยไม่ได้ออกบ้านไปไหนร้อยนะครับก็เลยไม่อยากฉีดนะครับ
เจ้า เจ้า
ทำงานส่วนใหญ่ก็คือป้าอุ้ยแม่อุ้ยไม่ได้ไปไหนครับแต่ลูกหลานนะครับไปครับจะเอามาฉีดป้าอุ้ยแม่อุ้ยแม่ลูนเนี่ยครับผมก็เลยอยากจะชวนมานะครับเริ่มครับ
เจ้าอันนี้ก็ สามารถจะเข้าไปได้เลยนะเจ้าเนาะอันนี้สำหรับผู้ที่บ่เคยได้รับมาเตื้อเนาะผู้ที่บ่เคยได้รับวัคซีนโควิด
มาได้เลยครับผม ครับผม
สิบเก้า เพราะว่าเราตอนที่เราติดตามรายงานของคุณหมอเนาะคุณหมอ ท่านอธิบดีกรมอนามัยเฮาเนาะท่านสุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยท่านก็บอกว่าการฉีดวัคซีนนี้ทำให้เรา
ใช้ข้อมูลครับ
ความรุนแรงของโรคลดการเสียชีวิตลงได้นะเจ้าเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะเจ้าตอนนี้เรามีวัคซีนละ ที่คลินิกวัคซีนฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เฮาเนาะที่โรงยาโรงยาส่งเสริมสุขภาพเชียงใหม่ศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่นะเจ้านอกจากนั้นเราเจ้าสำหรับผู้ที่
ครับผม
จะมารับการฉีดวัคซีนเนาะจะต้อง
ได้
กระตุ้นเข็มที่สามโดยเอกตอนนี้ป้าอุ้ยแม่มอนที่เปิ้นฉีดแอสตรามาสองเข็มแล้วเนาะอ่านตั้งแต่รุ่นแรกๆแล้วเอนะเจ้าเปิ้นให้มากระตุ้นเข็มสามเพราะว่าตอนนี้มีสายพันธุ์ใหม่โอมิครอนหรือโอไมครอนเนี่ยเข้ามาเปิ้นก็ให้ฉีดพ่องเป็นจะได้พ่องมีกับเจ้าที่นี่เจ้า
อ๋อ ครับ ครับ ครับผมที่ที่แม่และเด็กที่เราพูดกันเรื่องของเข็มหนึ่งนะครับอันนี้ก็เชิญชวนอันดับแรกเลยนะถ้าใครบอกเคยมามานี่บอกต้องต่อคิวนะครับ
เจ้า
ถ้ามาบอกว่าไปเข็มหนึ่งนี่ผมไม่ฉีดก่อนเลยครับแซงคิวทุกรูปแบบนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอุ้ยแม่มอนอายุเจ็ดสิบขึ้นไปมาถึงก็ฉีดได้เลยเหมือนกันหรือว่าจะเป็นเข็มสองเข็มสามนะครับก็ต้องต่อคิวเหมือนกันครับ
<laughs> เจ้า
ทีนี้เอาว่าอุ้ยเข็มสามเอาฉีดอย่างได้คล่องนะครับคุณแสงเทียนเนาะ
เจ้า
ครับก็อุ้ยแม่มอนหรือว่าคุณผู้ฟังนะครับ ปัจจุบันถ้าถ้าถ้าเราฉีดเข็มหนึ่งเข็มสองเป็นแอสตราเซเนกาสองเข็มนะครับ ทางกระทรวงสาธารณสุขโดยสบคโดยนะครับกรมควบคุมโรคโดยเพิ่นบอกว่าภูมิจะลดลง หลังสามเดือนนะครับ สามเดือนหรือเก้าสิบวันเนี่ยครับก็ต้องมาฉีดเข็มสามละเป็นเข็มกระตุ้นนะครับ แต่ว่า booster booster เนี่ยนะครับแต่ก็จะเป็นเข็มสาม เข็มสามที่เราแนะนำสำหรับคุณแม่หม่อนที่ฉีดแอสตราเซเนกาไปสองเข็มก็จะแนะนำว่า เป็นไฟเซอร์หรือโมเดอร์นานะครับจะดีที่สุดนะครับผม สำหรับสำหรับแอสตราสองเข็มครับ
เจ้า
แต่จะมีแห่งกลุ่มหนึ่งครับที่ที่ค่อนข้างจะมีนักก็คือกลุ่มที่เป็นเป็นโรคเบาหวานเป็นโรคความดันแล้วเป็นฉีด สูตรไขว้นะครับผม สูตรไขว้ที่ฉีดซิโนแวคเข็มที่หนึ่ง แล้วก็แอสตราเซเนกาเข็มที่สองนะครับ ก็ใช้สามเดือนเหมือนกันครับผมถ้าเกินสามเดือนหรือเก้าสิบวัน ผมมากระตุ้นเข็มที่สามได้เลยครับที่ที่ที่โรงยาส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยหรือว่าแม่และเด็กนะครับ แต่แต่ข้ออันนี้ก็จะแปลกหน่อยครับเพิ่มเลือกได้ครับบางคนเพิ่งแค่ได้แอสตราเป็นเข็มสามบางคนแค่ได้ไฟเซอร์เป็นเข็มสามอันนี้เลือกได้เลยครับผม
เจ้า มี
ยังมีแถมน้อยนะครับพี่เป็นเทียนครับ
เจ้า
ในกลุ่มของซิโนแวค สองเข็มครับอันนี้จะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้วัคซีนนะครับ
เจ้า
ถ้าซิโนแวคเข็มหนึ่งซิโนแวคเข็มสองอันนี้ขอแค่เดือนเดียวก็พอแล้วครับ ซิโนแวคกับซิโนฟาร์มนะครับถ้าได้มาครบสองเข็มเกินเดือนหนึ่งก็มาฉีดเข็มสามได้เลยครับจะเป็นแอสตราก็ได้เป็นไฟเซอร์ก็ได้ครับผม
อืม เจ้า บ่ต้องรอถึงสามเดือนเนาะ หลังจากเข็มสอง
เราต้องรอแค่เหลือเดือนเดียวครับ
อ๋อ เดือนเดียวก็ไปได้ละ หลังจากฉีดซิโนแวคกับซิโนฟาร์มเนี่ยนะเจ้า
ครับผม
ไปแล้วสองเข็ม
ใช่ครับ
เข็มที่สองห่างกันเดือนเดียวก็มาฉีดกระตุ้นเข็มสามได้
เข็มสาม
อ๋อ
ใช่ครับ
ไวขึ้นนะเจ้าเนาะ
ครับเวยขึ้นครับ
เจ้า
เพราะโอไมครอนมันค่อนข้างมันเวยครับเอาไปต้องเวยเนี่ยครับ
<laughs> โอ้ มันมาโวยล้ำเนาะเจ้า
ครับ
ก็ถือว่า
ครับผม
ยังแควนน้อยที่ว่ามันแป้โวยกระแต แต่ว่ามันก็ยังบ่รุนแรงเต้าอัน ที่ผ่านมาเนาะ
เดลต้าใช่ครับอัลฟาเดลต้าเอาโดยเขาผ่านมาเขาต้องยอมนะครับว่ากำแพงเวียงเชียงใหม่เขาก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆครับเดลต้าเขาก็เอาอยู่อัลฟาเขาก็กินสบายสบายตอนนี้โอไมครอนถ้าเขาพร้อมใจถึงฉีดครบนะครับ
เดลต้าเจ้า
กำแพงเวียงเขาแน่นหนาโอไมครอนก็ไม่น่าจะทลายกำแพงเวียงเชียงใหม่ได้นะครับ
<laughs> เจ้า กำแพงเวียงเชียงใหม่นี่หลายท่านก็อาจจะยังเคยได้ยินมาเหมือนกันเนาะ แต่บางท่านอาจจะยังบ่คุ้นเคยเนาะ
ครับ
เป็นแอปพลิเคชันกำแพงเวียงนะเจ้า
ครับ
อ่า เปิ้นฮ้องกำแพงเวียงเชียงใหม่มันก็เจ้า กำแพงเชียงกำแพงเวียงเชียงใหม่มันก็เจ้า
ครับ
ที่เราสามารถเข้าไปแอปพลิเคชันนี้ได้
ครับเขา ใช้ ครับ คือช่วงก่อนเราใช้ในการจองคิวครับที่แสงเทียนครับ
อ๋อ
แล้วก็เราจะมองว่าอยากให้คนเชียงใหม่มองภาพง่ายๆว่าวัคซีนโควิด มันเปรียบเสมือนกำแพงเวียงประชาชนทุกคนเหมือนอิฐคนละหนึ่งก้อนถ้าทุกคนได้ฉีดวัคซีนกันครบ
อ๋อ
อิฐหนึ่งก้อนก็จะมาก่อกำแพงเวียงจนครบหนึ่งล้านห้าคนนี่ก็จะทำให้ต้องแน่นหนาเลยนะครับเขาก็จะปลอดภัยกันหมด
อ๋อ เจ้า เพราะฉะนั้น
แต่ปัจจุบันเราเราไม่ได้จองคิววัคซีนผ่านกำแพงเวียงนะครับผม
เจ้า
วอล์กอินครับเซลมาได้เลยครับขอมีใจ ใจพร้อมกายพร้อมฉีดได้เลยครับผม
อ๋อ เจ้า ก็ตอนนี้คือพยายามที่จะให้ทุกท่านทุกคนเนาะได้รับวัคซีนกันพร้อมเพรียงป้องกันโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า ที่มันมาโวยล้ำไปเนี่ยนะเจ้า แล้วก็เฮาก็เพื่อเฮาประตันเนาะเปิ้นเฮาบ่ได้ไปทางไหนก็แต่พ่ออุ้ยแม่หมอนนอนอยู่บ้าน
ครับ ใช่
แต่ลูกหลานแม่นก็เจ้าเปิ้นไปยะกันทางนอกเพื่อเปิ้นไปสปะสเปดเพื่อเปิ้นปีกมาเนี่ยเปิ้นเจ้ามาแปดพ่ออุ้ยแม่หมอนนะเจ้าเพราะนั้นก็เลยจำเป็นที่ว่าพ่ออุ้ยแม่หมอนผู้สูงอายุเฮาก็ต้องไปฉีดวัคซีนเหมือนกัน
ครับ
แต่ก่อนช่วงที่ผ่านมาก็จะมีการรณรงค์กันนะเจ้าคุณมนตรีวังพฤกษ์เจ้าเปิ้นก็จะมาแถวหิมบ้านเฮาเนาะเกือบจูบ้านละอันแถวอันโฮงยา
ครับ
ส่งเปิ้นฮ้องว่าส่งเสริมส่งเสริมสุขภาพตำบล
สุขภาพครับ
อ๋อเปิ้นว่ารพสตแม่นก็เจ้า อ่าอยู่ใกล้บ้านอยู่หิมบ้านเฮาอีเนาะช่วงตอนรณรงค์ช่วงก่อนนะเจ้า
แม่นเจ้าครับแม่นครับ
เจ้าอันนั้นก็แต่
ช่วง ก่อนๆทางศูนย์อนามัย ก็จะมีแคมเปญอย่างที่ที่แสงเทียนว่าครับไปฉีดที่เทศบาลแม่เหียะครับไปฉีดที่วัดปากพร้าวครับไป แต่ละโรงยาในจังหวัดเชียงใหม่ก็พยายามจะ ออกไปที่ใกล้บ้านใกล้ตัวกับพ่ออุ้ยแม่หม่อนที่ใกล้ที่สุดครับ
เจ้า
เพื่อจะได้เข้าถึงวัคซีนกันได้ผู้ผู้ผู้คนเนี่ยครับ
เจ้า
อย่างที่เราว่าบางที ลูกหลานเอามาแพร่ตรงนี้เขาไปปลูกกาดไปซื้อหรือมันก็จะมีฟ้องครับก็ฉีดไว้ก่อนรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนครับ
เจ้า อันนี้ก็ มีความมั่นใจนะเจ้าอันนี้เราก็มารับการฉีดวัคซีนเราก็ต้องถือว่า กว่าจะมาถึงเราได้คุณหมอผู้ก็ศึกษากันมาเมินแล้วเนาะทดสอบทดลองกันกว่าจะเอามาใช้กับคนตอนนี้เปิ้นก็ฉีดกันทั่วโลกรวมถึงบ้านเฮานะเจ้าก็ถือว่า มาตรการนี้ก็เป็นมาตรการหนึ่งนะเจ้าที่จะทำให้เฮา คลายในเรื่องของโรคโควิด สิบเก้า คือลดความรุนแรงของโรคลดการเสียชีวิตลงได้ลดการที่อย่าไปโรงยาเนาะคุณหมอพวกเขาอีทละเพราะนั้นการ ฉีดวัคซีนก็เป็นแห่งมาตรการหนึ่งที่ทาง กระทรวงสาธารณสุขเปิ้นให้ความสนใจแล้วก็ให้ความ ให้เรา เข้ามาใช้บริการกันแล้วก็มั่นใจในบริการนะเจ้าตอนนี้วันนี้เราได้รู้จักกันแล้วเนาะว่าการให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า นั้นที่คลินิกฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ของโรงยาแม่และเด็กเดิมเนี่ยเจ้าบดีเปิ้นฮ้องว่าโรงยาส่งเสริมสุขภาพศูนย์อนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยเปิ้นมีให้บริการนะเจ้าสำหรับการเตรียมตัวไปฉีดวัคซีนนะเจ้าหลายท่านก็ยังบอกว่าเอ๊ะก่อนจะไปฉีดจะเนี่ยจะใดแล้วไปฉีดปิ๊กมาแล้วเราต้องเนี่ยจะใดเนี่ยเจ้าคุณมนตรีวังพฤกษ์ในฐานะเภสัชกรชำนาญการพิเศษศูนย์อนามัยอนามัยที่หนึ่งเชียงใหม่กรมอนามัยเล่าให้ฟังสักหน่อยละเจ้า
ครับผม ทำการที่จะเตรียมพร้อมมาฉีดวัคซีนนะครับ อืมก็ผมก็จะพยายามบอกกับ พ่ออุ้มแม่หม่อนหรือว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับทุกคนครับว่า เอาเหมือนกับว่าเรา ใช้ชีวิตที่เป็นปกติครับพักผ่อนให้เพียงพอกินข้าวอิ่มนอนหลับ ตามภาษาบ้านเรานะครับกินข้าวอิ่มนอนหลับ เคยกินยาอย่างก็กินยาได้ตามปกตินะครับบางทีบางครั้งแม่เจ้าจังกินน้ำชากาแฟวันละแก้วก็ก็สามารถได้นะครับบางทีเราเข้าใจว่าต้องงดทุกอย่างต้องงดยาก็บากินอะไรอย่างก็บากิน จริงๆแล้ว ก็กินได้เหมือนเดิมครับแล้วตอนพักผ่อนที่เพียงพอกินอิ่มนอนหลับกินยาตามปกติครับ แต่ขออย่างเดียวเรื่องของแอลกอฮอล์แอลกอฮอล์แบบได้ครับที่อาจจะต้องเว้นหน่อยให้ร่างกายเรามันสดชื่นสดชื่นนะครับ ถ้าอันก็มาฉีดได้แล้วครับหมายถึงว่าเหมือนเราวันนี้เราว่างเราตื่นมาเมื่อเช้าตามชีวิตปกติเราก็มาฉีดได้เลยแต่ต้องเตรียมตัวอย่างเป็นพิเศษครับผมอันนี้คืออย่างที่หนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ เจ้า
แบบสบายๆมากันได้เลยครับเหมือนเราตื่นเช้าไปกาดอย่างเงี้ยไปซื้อข้าวซื้อของนี่ก็ได้ครับเหมือนเรา บางครั้งเราไปตรวจสุขภาพเราต้อง ต้องงดน้ำงดข้าวนะครับหลังแปดโมงแมลงเนี่ยครับแต่อันนี้ก็ต้องครับอย่างที่เราเคยกินเราเคยทำก็ทำชีวิตเหมือนเดิมได้เลยครับผมแต่ขอเว้นเรื่องของแอลกอฮอล์ไปได้ครับ
เจ้า
นะครับเนาะส่วนแต่เรารู้สึกว่าเราแบบสบายโอเคแต่อีอาจจะต้องรอก่อนที่หายก่อนนะครับอย่างเช่นตัวตัวฮ้อนมีไข้มีครับไออย่างเงี้ยอาจจะต้องดูแลที่ที่หายก่อนครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับพี่ครับ
เจ้า
ส่วนส่วนเรื่องของโรคประจำตัวนี่ก็อาจจะ อาจจะบาดถึงกับว่าเป็นอย่างที่จะต้องเตรียมครับแต่แต่ว่าถ้ามาถึงที่โรงยาจะฉีดวัคซีนก็อาจจะบอกคือเจ้าที่เนี่ยตามว่าเขากินยาอย่างอยู่แล้วเขาป่วยเป็นอย่างพ้องเขารักษาอย่างอยู่นะครับ แต่ณปัจจุบันนี้มันบ่มีโรคที่ถึงขั้นว่าฉีดวัคซีนมาได้อะครับก็คือจะเกือบได้เกือบเกือบจะทั้งหมดครับแต่มีข้อแม้ว่าที่เราเจ็บป่วยมันต้องค่อนข้างจะนิ่งๆละเองครับ
เจ้า
เหมือนอย่างคนเป็นเบาหวานก็คือเคยกินยาวันละเกินเม็ดมาตลอดอีกก็ฉีดได้แล้วครับแต่ถ้าน้ำตาลเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอาจจะต้องลองให้นิ่งๆดีก่อนที่ตายครับแต่ถ้าโดยทั่วไป เหมือนเขาตื่นไปกาดก็ว่าได้นะครับผมมาฉีดได้เลยครับไม่ต้องงดอะไรสักอย่าง
<laughs> เจ้า เจ้า
ครับผม
เจ้าพักผ่อนให้เพียงพอเนาะหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนาะ ถ้าชากาแฟถ้าเบาได้ก็เบาเนาะถ้าเบาได้ก็จิบมาหน่อยก็พอละนะนะที่สำคัญก็ดื่มน้ำตัวแม่นก็เจ้าสักหน่อยนักหน่อยเนาะปกติ
ครับ เบาได้ก็เบาใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
บางที่เปิ้นก็จะมีบริการน้ำให้ตัว <laughs> แต่บางท่านบ่สะดวกก็พกไปคนเดียวอีกก็ได้นะเจ้าหันป้าอุ้ยแม่มอนบางคนก็มีกระเป๋าย่ามเอา น้ำใส่ขวดเนาะ
ครับผมแม่นครับแม่น
<laughs> อย่างว่าอันของตัวเก่าเอามาตัวเองอะ
เขาผมเขาผมมีน้ำฮื้อครับมีน้ำฮื้อจุดสุดท้ายเพราะว่าพอฉีดวัคซีนเสร็จนะครับทุกคนจะต้องนั่งสังเกตอาการก่อนสักหนึ่งชั่วโมงครับ
จ้ะ เจ้า แม่นเจ้า
ครับแล้วก็เขาก็ไม่ดื่มน้ำกันนักๆจะได้บอกรู้สึกอึดอัดเนี่ยครับเหมือนกับ
อ๋อ เจ้า เจ้า
ถ้าเรากินน้ำมันจะสดชื่นนะครับประมาณนั้นครับ
แม่นเจ้า พอเวลาของรายการมก.พบประชาชนช่วงสุขภาพหูตันโควิด สิบเก้า วันนี้ก็เสี่ยงแหบดีปะกันได้ก็วันจันทร์ หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงเช้าทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ เอ เอ็ม Stereo ความถี่ หกร้อยสิบสอง กิโลเฮิรตซ์ คลื่นสายสุดออกอากาศในแปดจังหวัดภาคเหนือตอนบนหรือพอตึงภาพได้ยินตึงเสียงที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พลัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม Facebook Live และ YouTube สถานีวิทยุมก.เชียงใหม่ก็ได้ยินตึงเสียงหันตึงภาพผ่านระบบมือถือปฏิบัติการ iOS หรือ Android ก็ได้อยู่ที่ไหนก็เข้าฟังกันได้ทั่วโลกข้าเจ้าเสียงเทียนเนียมทรัพย์พร้อมวิทยากรวันนี้นำรายการจากท่านฟังไปก่อนปะกันได้ในเตื้อต่อไปทางสถานีวิทยุมก.มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จังหวัดเชียงใหม่ออนไลน์ทั่วโลกเจ้า